ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้ มาอยู่ที่อุโมงค์นาคราชห้ามรถจักรยานผ่านเข้าออก จักรยานยนต์ไม่ใช่จักรยาน ก็เมื่อกี้ก็เห็นจักรยาน แล้วก็จักรยานไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นริมฝั่งโขง นะครับ ก็จะมองเห็นวิวไกล ชอบฝั่งลาวมันเขียวแล้วก็มีภูเขาเยอะมากเลย คงจะใช้ชีวิตแบบสไตล์แบบ slow life อะนะครับ เจ๋งดีอ่ะก็ยังเรียกว่าวิถีชาวบ้านอยู่ ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับดูเดินเข้าไป ด้านนอกร้อนมาก แล้วก็เดินเข้ามาจะเริ่มลดความร้อนลงนิดหนึ่งก็จะด้วยมีระแนงตะแกรงเหล็กของสะพานนะครับ ได้ไอเย็นจากริมน้ำแล้วก็จากต้นไม้ฝั่งซ้ายมือ ตรงนั้นก็จะเป็นหอประปาเก็บน้ำนะครับ เดินตรงเข้าไปประมาณสักน่าจะสัก200 เมตร ผมกะคำนวณไม่ถูก ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ขออภัยด้วย ตรงสุดปลายอุโมงค์ก็จะมีต้นจามจุรีเยอะมาก แล้วก็จะมีถนนเขียวเย็นนะครับ ถ้าได้ไปยืนอยู่คงจะเย็นน่าดู ตรงด้านหน้าฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ใช่ครับ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงของกองทัพเรือ ตรงนี้ก็จะมี นะฮะร้านค้าสวัสดิการของ ที่นี่นะครับให้ไปนั่งชิม ชิลๆดู วิวชั้น2ใต้ร่มไม้นะครับ สวยๆ วิวดีน่านั่งแต่คงไม่เข้าไปนั่งเลยฮะเพราะว่าไม่ใช่คอกาแฟเนาะ ร้านกาแฟคาเฟ่อะไรเงี้ยร้านลาบเนี่ย <laughs> เฮ้ยชวนไปเถอะร้านกาแฟเนี่ยไม่ไป นะครับ ร้านลาบ ร้านเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ยชอบชอบชอบนะครับ ก็วิวก็จะประมาณนี้ภายในอุโมงค์อันนี้ตอนขาออกแล้วนะฮะตะกี้ขาเข้า นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ สวยๆด้านล่างก็จะเป็น ผลผลิตทางการเกษตรของ เหล่าทหารหารแถวนี้นะครับ สวยวิวดีเย็นตรงนี้จะเย็นมากๆเย็นกว่าทางเข้า ใต้ต้นไม้ร่มไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ฝั่งนู้นโอ้ยเห็นแล้วอิจฉาต้นไม้โคตรเยอะเลย ปั่นจักรยานชิวๆคงจะแบบดีน่าดู เวลาพวก ฤดูต่างๆเนาะอยู่ใต้ร่มไม้ก็น่าจะซักแบบไปหาเห็ดอะไรไม่ต้องไปป่าไกลป่าใกล้บ้านนั่นแหละ คงจะเจ๋งน่าดูคิดว่านะฮะไม่เคยข้ามไปมีโอกาสเดียวได้ข้ามไปแน่นอนนะครับ ตรงด้านบนก็จะเป็นวิว มองระยะไกลไม่ได้ขึ้นนะฮะไม่รู้ไปขึ้นตรงไหนตรงด้านหลังนั่นมั้งแต่ว่าแปะไว้ก่อนแล้วกันไว้รอบหน้ารอบนี้ก็ถือว่ามา survey ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ รีวิวประมาณนี้ นะครับแปะไว้เอาไว้ดูเป็นฐานข้อมูลเบื้องต้นสำหรับตัวเองนั่นแหละหรือใครที่แวะเวียนเข้ามาชมที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับ ทางเข้าทีแรกคิดว่าไม่น่าเข้าอ่ะร้อนอ่ะแต่ว่าโอ้พอเข้าแล้วมันเย็นอ่ะยิ่งตอนเย็นคงจะวิวดีกว่านี้แน่นอน นะครับใครที่ สนใจที่จะปั่นจักรยานเข้ามาแต่ว่าจากริมโขงมาตรงนี้โอ้โหไกลพอสมควรนะอันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็เลยสะดวกหน่อยแล้วก็เดินเข้ามาคิดว่ามันจะไกลแต่ว่าเอ้ย200 เมตรเองค่อยๆเดินดีกว่านะฮะถ้าขี่ปั่นจักรยานหรือจักรยานไฟฟ้าเสียดายวิวข้างทางค่อยๆเดินค่อยๆหยุดแบบตะตอนยอนไป กล้วย นะครับประมาณนี้ มีลูกพี่ใหญ่มาหมาวิ่งออกไปแล้วโอเคเดี๋ยวจะไปดูตรงด้านท้ายแล้วกันนะฮะ โอเคเป็นไงฮะบรรยากาศสวยใช่ไหมครับมองเห็นประเทศ ลาวอย่างสวยงามอ่ะ ดูแบบตะตอนยอนน่าอยู่อ่ะนะครับประเทศลาวเขียว ร่มรื่นเจ๋งเดียเพ้นข้างกำแพงสวยๆนะครับเห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับสวยใช่ไหมโอเคตกลงเห็นพ้องต้องกันตรงกันตามนี้ประมาณนี้ ก็ สวยดีสวยดีนะครับร่มรื่นเย็นดี จาก ทางเข้าจนถึงทางออกผมแนะนำว่าเดินนะดีกว่าจะได้เห็นวิวได้เสพแบบธรรมชาติระหว่างทางด้วยเพราะถ้าเกิดว่าจักรยานหรือ อะไรนะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับไอ้จักรยานไฟฟ้าอ่ะเขาห้ามเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ ก็ มันไวอ่ะมันเห็นวิวไวเกินไปดูเป็นไงฮะเดินออกมาแล้วก็เห็นวิวประมาณเนี้ยเป็นไงฮะอันเนี้ยจามจุรีอ่ะน่าดูกว่าต้นเมื่อวานเยอะ นะฮะมีหลายต้นอันนี้คือแบบโอ้ เมื่อวานคือมันมีต้นจามจุรียักษ์ใหญ่คลุมวัดอยู่แต่นี้คือจามจุรีเล็กไม่เล็กอะใหญ่เห็นไหมฮะนั่นก็ใหญ่ๆแบบเนี้ยมันเป็นวิวที่น่ามองกว่านะครับ มานั่งปิกนิกกันตรงนี้เนาะเจ๋งดีอะ วิว ได้ยินใช่ไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โคตรเงียบ วิวดีมากฮะเหมาะแก่การเอาเสื่อมานั่งปูแล้วก็นอนอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ดูดิดูดิวิวมันสวยอะ อยากให้มาลองเห็นด้วยตาตัวเองอะมันสวย เพิ่งสังเกตเห็น ตรงนี้น้ำสีจะขุ่นๆตรงนู้นทำไมน้ำใสอะไหนดูนะ เห็นป่ะ ข้างบนจะใสข้างล่างจะขุ่น ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้ถ้าใครมีก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับพอดีไม่ได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมาในเบื้องต้น ก็เห็นไปตามที่พูดที่เห็น นะฮะโอเคสรุปคือวิวสวยวิวดีเป็นเริ่มต้น จุดแรกแลนด์มาร์คของวันนี้ที่ ดีทีเดียว ดูดีมันสวยแค่ไหนอะโหต้นเจ๋งกว่าเมื่อวานนี้ ก็สวยแต่ละสถานที่แตกต่างกันไป นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปที่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกที ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมรีวิวสวัสดีครับ